โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Low test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สวัสดีคนดูทุกคนครับผม สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้เรา กลับมาอยู่เกมเดิมของเราครับ EP ที่แล้วเราเล่นแล้วเราตายครับ แบบนี้ สร้างโลกใหม่ครับ เอาใหม่ เราจะตั้งชื่อเดิมครับ นี่ ตอนนี้เราจะใช้เลขหนึ่งด้วย ไปครับ เราจะเล่นแบบตายแล้วของตกเลยครับ เราจะไม่มีการหา แบบว่าของไม่ตกนะครับ เราเล่นตายของตกครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ ทุกคนเห็นข้อความไหมครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือมอดที่เราลงครับ เมื่อเกิดไหนเนี่ย โอ้โห ในป่านี้เลยเหรอ อุ๊ย มันมีเหมืองทุกคน สวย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  อันดับแรกเราต้องหาไม้แล้วตัดไม้ก่อนนะครับคนดู นี่ครับ เราต้องตัดไม้กันครับ ถ้าเรามีไม้แล้วเราจะง่าย อุ๊ย แล้วเราเป็นเหมืองเหมือนกัน สวยครับ อย่างนี้เราใช้ชีวิตง่ายครับทุกคน เราตายยากแล้ว มั้งนะครับ ผมก็ไม่รู้กันว่า จะตายง่ายหรือตายยาก ตอนนี้ เราได้มาแล้วนะครับ ปลูกต้นไม้ขึ้นป่าครับ เราเป็นคนดีครับ ปลูกต้นไม้ขึ้นป่า ตามมาครับ โอเค แล้วครับโต๊ะครับก่อนเลย เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็อันดับแรก ครับขวานครับคุณดู นี่ครับ อันดับต่อมาก็ครับ pickaxe ครับ นี่ครับ นี่คือของที่เราต้องมีครับ เริ่มต้นมา แล้วเราก็หาตัดไม้ก่อนเลยครับ นี่ครับ กดผิดครับ นี่ครับ เราลงมอดมาเพื่อความสะดวกสบายของเราเลยนะครับ นั่นคือตัดต้นไม้ทีเดียวนะครับ แล้วก็ขุดแร่ทีเดียวครับ แล้วก็แสงเงาครับ เราลงแค่นี้ก็ชีวิตก็สะดวกสบายง่ายนะครับคุณดู ผมแนะนำครับ เราลงแค่นี้ก็ ใช้ชีวิตได้ แบบว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ไม่เสียเวลาชีวิตด้วยครับ นี่ครับ เราไปหาตัดไม้ต่อครับคุณดู มาครับ อันนี้จะเป็น EP ที่2ครับ เราจะเล่นเกมไวกันนะครับ เราจะไม่หาของ เยอะครับ ต้นไม้ขึ้นป่าครับ ต้นไม้มันเราที่เราปลูกอาจจะดูแปลกๆนิดนึง เฮ้ยคุณดูเจอแกะสวยได้อาหารกินแล้ว เฮ้ยขออภัยในคำหยาบนะครับคุณดู รวมตัวไปหน่อย ต้นไม้ไม่ให้ทั่วเลย นี่ครับ เมื่อเราเจอแกะเราก็ต้องฆ่าครับ เพื่อที่ว่าประทังชีวิตของเรานะครับ โอเคเราได้ขนมาละเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยแอปเปิลเก็บแอปเปิลไว้ก่อน ไม่เดี๋ยวแกะนี้แกะอยู่ไหนอะ เอ้า อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มองไม่เห็นมองไม่เห็น ไปไหน ไปไหน ไปไหนจ๊ะ เราได้คนละสีมาครับ มันจะสร้างที่นอนไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไรเรา ยังไม่สร้างครับ ปากบวบโอ้ยโดดพลาดครับ โอเคตัวนี้เป็นเหมืองครับแต่เราขุด หาหินก่อนครับอันดับแรก นี่ครับ เราต้อง เริ่มต้นมาครับหาไม้หาหินก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าชีวิตเรา จะได้ เรียกว่าดำเนินทางได้สะดวกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราหาหินครับแล้วเราก็คราฟ ของกันก่อนครับ มืดมากครับ แล้วมีมอดแสงด้วยอาจจะดูยากนิดนึง วิธีการหาแร่ของเราครับ ไม่ใช่ มืดมากอะ มองไม่เห็นนะ อยากได้ถ่านอะ นี่หรือเปล่า เฮ้ยใช่เฉย โอ้เราเจอถ่านแล้วครับ เราเจอถ่านแล้วนี่ ก้อนเดียวเหรอ ไม่โอเคเยี่ยมเราเจอก้อนเดียวครับคนดู สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยไม่เป็นไรมีอีกนี่นะ ไม่ใช่ก้อนเดียวครับ นี่ครับขุดแร่ทีเดียวเราลงมาติดนะครับ ลงสดๆเมื่อกี้เลยครับ นี่ครับเราขุดไปครับ ครับเราก็ได้ฐานมาแล้วครับ แล้วเราก็เอาหินขึ้นไปด้วยครับ เพื่อที่ว่าไปใช้ชีวิตข้างบนต่อครับ เราจะไปลงอีกเหมืองหนึ่งครับอยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เป็นเวลา เขาดูเวลาตรงไหนครับคนดู ผมลืมแล้วอะ ฝั่งไหนอะเขาดูเวลาฝั่งไหน ผมหาแป๊บนึงครับ มันดูเวลาตรงไหนนะ ผมหาไม่เห็นอะเขาดูเวลากันยังไงอะ เอาเป็นว่า ช่างมันแล้วกัน นะครับ โอเคพังละไป เราไปกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดละ เนี่ยเราจะไม่พูดทำเพลงนะครับเราจะไป คลิปที่แล้วเกือบ10 นาทีครับ คลิปนี้ไม่รู้ว่ากี่นาทีครับ เฮ้ยนี่ไงเหมืองคอนโด นี่ เราจะไปเหมืองกันโอ้โหแล้วผมจะขึ้นไปยังไงอ่ะ แล้วมันมีแต่ป่าแบบเนี้ย งั้นว่าไปก่อนแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาครับ เราไปขึ้นทางนี้แล้วกันไป นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว มัดภาพนี้ก็สวยเหมือนกันนะ นี่ครับ เรามีแอปเปิลอยู่ กินประทังชีวิตไว้ก่อนครับ หมดพอดี ปากอะไรเยอะแยะ นี่ไงเราเจอป่าปื๊ดครับ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าเหมืองหาของก่อนครับ นี่ครับ อันแรกครับ pickaxe ครับ ใช่เราต้องครับ pickaxe ครับ ขวานครับ ขวาน ขวานด้วย เอาไว้ตีกับซอมบี้นะครับคนดู เดี๋ยวเราจัดของก่อนครับ เฮ้ย ขอทอดคืน ไปครับ เอ้า อ๋อ เราต้องห้ามนั่ง อ๋อ ผมลืม ลงเองลืมเองครับ ไปครับคนดู ไปลงเหมืองกันดีกว่า ปลูกต้นไม้คืนสู่ป่าครับ เหมืองมีสำนีป่ะ อันนี้เป็นรูเข้ามา มีแค่นี้ โอเค ที่หลังไม่ต้องทำมานะครับ ก็จะมีรูให้ผมเข้าไปแค่นี้ ไป เราไปต่อครับ เราไปหาเหมืองอื่นลงดีกว่า เฮ้ย นี่ไงเจอแกะสีน้ำตาล นี่ไง ตายหนึ่ง นี่ไงอีกตัว ตายสอง นี่ไงเราได้เตียงสีน้ำตาลแล้วคนดู แต่เราจะเอาเนื้อมันด้วยครับ เพราะเราไม่มีเนื้อกิน เฮ้ย คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย คนหมู หมูสายพันธุ์อะไรอ่ะ ทำไมเป็นสีนี้เนี่ย ขวางทางว่ะ ขวางทางอ่ะ เฮ้ย หมูอะไรอ่ะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ สีอะไรเนี่ย หมูใหม่เหรอ ก็ได้เนื้อหมูมาเหมือนเดิมปกติ ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่เป็นไรครับ ก็ เราเก็บของก่อนครับ ไม่ได้ลงมอดแบบอันนี้มา ตัดแล้วของมันเข้าตัวเลยอ่ะ เราต้องมาวิ่งเก็บอย่างเงี้ย เราวิ่งสำรวจโลกกันต่อครับคุณดู เราสำรวจโลกกันดีกว่า ไปครับ let's go เฮ้ย นี่ไง เจอเหมืองแล้ว ว้าว ไปยังไงอ่ะ มีให้สำรวจเยอะเลย นี่ไงเจอเหล็กแล้วเอาเหล็กก่อนเลยอันดับแรก นี่ ได้เหล็กนะครับคุณดู เอาถ่านครับ ได้แล้วไป ทางนี้แหละนี่ไงเจอถ่านอีกแล้ว มาครับ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ ขวาร้ายซ้ายดี อุ้ย แรกทีเดียวมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง ว้าว นี่ครับ ขวาร้ายซ้ายดีงั้นเราไปซ้ายก่อนแล้วกัน โอเคดีมากเลยเจอ creeper แล้วครับ มันดีตรงไหน ขวาร้ายซ้ายดีแม่งเปิดขวามากูก็เจออะไรก็ไม่รู้ นะครับ กดแรกปั๊บนี่ โอ้ ไม่มันดีนี่ครับคนดูกดแรกทีเดียวครับ อุ้ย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 มาเยอะเลย ไป ตุ้ม แต่เป็นโกคัส ตุ้มนี่ไงตายฆ่าเพื่อน เนี่ย creeper ยังฆ่าเพื่อนตัวเองได้เลยครับ ฆ่าเพื่อนตัวเองอีกไหม นี่ นะครับ ซ้ายดีสุดยอดตันนะครับไม่มีอะไรมีแต่ creeper งั้นเราไปทางนู้นครับ ทางขวา ยังมืดแล้วคนดู เจอแม่มดมา โอ้ไปเลยจู้เฮ้ยมันปายาโดนผมได้ไงอ่ะ เฮ้ยตามมาแล้วไอ้เหี้ยทางตัน มา บวกกูปะล่ะ บวกกูปะล่ะ บวกปะล่ะ บวกปะล่ะ มันตายแน่เลยอ่ะ เฮ้ยมืดเลยอ่ะ ขอปักไว้ก่อนนิดนึง อย่าขอครับเตาแป๊บ ตามมาเผาอาหารเลยครับคุณดู มาเราจะเผาอาหารนะครับหาของกินกันนะครับตอนนี้ของกินไม่มีครับ ไม่มีตัวอะไรมาก็พอ ระหว่างรอเดี๋ยวเราขุดหินเล่นรอครับ มันมีแค่นี้จริงเหรอ เพิ่งมีตัวอะไรมานะ ยังไม่พร้อมเฮ้ยเจอทาน ขอครับ แป๊บหนึ่ง โอเค ได้ท็อตมา เฮ้ย ไอ้เหี้ย ทุกคน ไม่ โอเคครับทุกคน คลิปนี้จบไปเพียงนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นั่นแหละครับ ตามภาพที่ท่านเห็นครับ ผิดพลาดแล้วครับ ตาย มาแต่ไหนก็ไม่รู้ เลือดก็ไม่มี แม่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้า EP 3 ว่ากันใหม่อีกทีครับ นั่นแหละครับ